Get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคยนะครับผม ตัวผมเองวันนี้ก็ ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะครับผมก็รู้สึกดีกว่าเมื่อวานนิดนึงนะครับผมแต่ก็อาจจะมีเสียงหายบ้างในบางช่วงก็ต้องขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่า ตอนแรกว่าคิดว่าจะไม่อัดนะครับผมแต่ก็รู้สึกดีกว่าเมื่อวานก็เลยมาอัดละกันนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 291 นะครับ หลังจากการรวมเซิร์ฟวันที่ 2 นะครับผม ก็ผมขอเรียกเซิร์ฟเวอร์ 291 เช่นเคยละกันเนาะ เพราะว่ามันติดปากนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอมาในส่วนของโบนัสเติมเงินนะครับ เพราะว่ามีคำถามเข้ามา แทบจะทุกวันนะครับผมว่าของผมเนี่ย เป็น ID สายฟรีจริงไหมนะครับผม มีการเติมเงินไหม แล้วก็แพ็คเริ่มต้นหายไปไหนนะครับผมก็ขอเปิดให้ดูณตรงนี้เลยนะครับว่าไม่มีการเติมเงินนะครับ ถ้าเราเติมแพ็คเริ่มต้น 35 บาทเนี่ย ตรงนี้จะต้องมีทั้งสิ้นอยู่ 7 แบงค์นะครับผม ID นี้ก็ไม่มีสักแบงค์นะครับผมเป็น0แบงค์ก็ไม่ได้เติมเงินนะครับ แล้วก็มีคำถามนะครับผม มีคอมเมนต์เข้ามาล่าสุดเลยนะครับผมว่า ของผมเนี่ยเป็นสายฟรีแต่มีตัวตั๋วดำได้ยังไงนะครับ ก็คือตัวซอมบี้แมนใช่ไหมครับผม ผมก็ขอบอกไว้ณที่นี้นะครับผมว่า สายฟรีเนี่ยเราสามารถ ที่จะเก็บตั๋วดำเนี่ยครับผมใช้เพชรนะครับในการซื้อ เพราะว่าตั๋วดำเนี่ยจะมา ในร้านค้าให้เราซื้อแบบเพชรเนี่ยเดือนละ2ครั้งนะครับผมช่วงต้นเดือนวันที่1แล้วก็วันที่13กลางเดือนนะครับก็จะมาครั้งละ36ใบ ก็ใช้เพชรอยู่ทั้งสิ้น 7,920 นะครับผมต่อ36ใบนะครับก็ เดือนหนึ่ง2รอบก็จะใช้อยู่ทั้งสิ้น 15,840 นะครับผม ก็ เราพยายามดองเพชรให้ได้ประมาณ 16,000 17,000 18,000 ประมาณนี้ ต่อเดือนนะครับผมยังไงก็ถ้าเราออนทุกวันเนี่ยมันถึงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เราไม่ได้ซื้อพลังงานอะไรมากนะครับยังไงก็สามารถเก็บตั๋วดำจนครบได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นช่วงกิจกรรมตอนต้นเดือนนะครับผม ออนไลน์ครบ7วัน ก็จะได้ตั๋วดำเพิ่มมาอีก5ใบนะครับก็ รวมทั้งสิ้นเป็น77ใบนะครับสายฟรีก็สามารถ ที่จะ เก็บตั๋วดำไว้สุ่มตั๋วดำนะครับผมมาร่วมทีมได้นะครับผมก็ ถ้าจะเอาการันตีก็จะ ใช้เวลาประมาณ2เดือนครึ่งน่าจะได้นะครับผม ก็ขอ บอกไว้ณที่นี้นะครับผมว่าสายฟรีจริงๆนะครับผมก็กว่าจะเก็บเพชรกว่าจะดองตั๋วดำนะครับมาขนาดนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับผม ID นี้ผมเล่นมาอยู่ประมาณ4เดือนกว่าๆนะครับเกือบจะ5เดือนแล้วนะครับผม ก็เก็บเพชรตั้งแต่แรกนะครับผมมาถึงณตอนนี้นะครับเพิ่งได้ตัวดำแค่ตัวเดียวเองนะครับผมแล้วก็เนี่ยมีตั๋วดำเหลืออีกประมาณ172ใบนะครับ เพราะว่าตัวแรกผมสุ่มไป180ใบเลยครับผมจนการันตีนะครับเพราะว่า ID ผมค่อนข้างที่จะเกลือนะครับผมแล้วก็มาอยู่ใกล้กับราชาเกลือด้วยนะครับผม <laughs> ขอไปอัปเดตอันดับละกันนะครับผม วันนี้ อันดับพลังของผมก็อยู่อันดับที่2นะครับผมก็อันดับที่1เป็นคุณมหาเวไลเช่นเคยนะครับผมตอนนี้คุณมหาเวไลอัพพลังไปอยู่ที่ 7,028,000 แล้วนะครับผมก็ ห่างไปพอสมควรเลยนะครับผมประมาณ2 ล้านขอไป 200,000 น่าจะได้นะครับผมก็ตัวผมเองเนี่ยพลังอยู่ที่ 6,830,000 นะครับผมตามมาด้วยคุณโบเอง 6,560,000 6,560,000 นะครับผม ก็โหดพอสมควรนะครับผม ในส่วนผ่านด่านก็อยู่อันดับ4เช่นเคยนะครับผม <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงหายไปบางช่วงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวละครสุดแกร่งผมก็ยังอยู่อันดับที่5นะครับผม ส่วน กาโร่ของคุณโบเองเหมือนจะอัพพลังขึ้นมานะครับเมื่อวานเห็นจะประมาณ 1.7 ล้านกว่าๆมั้งครับผมตอนนี้อัพไปอยู่ที่ 1.8 ล้านแล้วนะครับผม โหดจริงๆนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ใกล้เคียงโอ้โหเขาโหดกันพอสมควรเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา ลงในส่วนของลานประลองแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ท้าสู้ใครสักคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ผมโดนตบลงมาอยู่ที่อันดับที่10นะครับ ก็มาลองดูว่าผมจะ สู้คนอื่นได้บ้างหรือเปล่านะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ขอท้าสู้เป็นคุณโนบุนางะนะครับผม อันดับที่6นะครับผมก็ จะท้าสู้ไปเลยนะครับ อาจจะไม่ได้พูดมากเท่าไหร่นะครับผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่า ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะครับผม แต่แค่รู้สึกดีกว่าเมื่อวานแค่นั้นนะครับผม ผมมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยนะครับผมก็ให้ราชาทะเลลึกไปอยู่ด้านหลังนะครับลองดูนะครับผม ไม่รู้ว่าจะ ไหวหรือเปล่านะครับผม แต่ผมคิดว่าน่าจะ พลาดหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าให้ตัวบิสคิงมาอยู่ด้านหน้า เหมือนไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยนะครับผมแล้วก็ตายไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเอาตัวราชาทะเลลึกนะครับเข้ามาข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ
不愉快消えて。
โอ้โหราชาเขามีอันติ3ดาวด้วยนะครับผม โหดพอสมควรนะครับ เข้าสู่ turn ที่3แทงท็อปผมไถไปก่อนนะครับผมเปิดโล่ให้ตัวแถวหลังนะครับ แทงท็อปเขาไถคืนมานะครับ หน้ากากหวานผม ulti ใส่ซูเปอร์ดักชายนะครับผม ยังไม่เสีย passive อ๋อเสียแล้วครับผม passive ไม่ย่อท้อ เมื่อกี้เหมือนมันไม่ขึ้นนะครับ ราชาทะเลลึกผมต่อยราชาฝั่งเขาไปนะครับผมไม่ตายครับ ราชาเขา ulti มาแรงนะครับผม เข้าสู่ turn ที่4แล้วนะครับแทงท็อปผมไถไปก่อนนะครับผม ก็ตัวทัศมิกิตายไปแล้วนะครับ ซูเปอร์ดักชายตายแล้วนะครับผมราชาทะเลลึกผม ulti ใส่ราชาฝั่งเขานะครับตายไปแล้วนะครับผม รอบนี้ผมน่าจะชนะแน่นอนนะครับผม ก็เป็นทีมผมชนะไปนะครับผม โอ้โห 5 อันดับแรกมีแต่คนโหดๆนะครับ เดี๋ยวลอง refresh หาคนอันดับที่5แล้วกันที่ชิงอันดับของผมไปนะครับผม เดี๋ยวผมก็ ขอลองท้าสู้ใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม น่าจะแพ้นะครับผมเพราะว่าไม่มีการแจ้งเตือนขึ้นมา โอ้โห2คอมโบ ไล่โจมตีนะครับผม ต้องยอมนะครับ กาโร่กับแฟดประกายแสงนะครับ ยากครับผม รอบนี้ turn แรกทีมผมหายไปทั้งหมด 3 ตัวแล้วนะครับ แฟตประกายแสง passive เด้งรัวๆเลยนะครับ ดวงเขาต่อยผมมาอีก แฟต ulti มานะครับ ตายไปแล้วครับผม ฝั่งผมเหลือแค่ 2 ตัวนะครับ เป็นราชาทะเลลึกกับตัวซอมบี้แมนนะครับ โอ้โห ไม่น่ารอดนะครับ เข้าสู่ turn ที่ 3 นะครับผม แฟตเขา ulti มาก่อนนะครับ 301,000 นะครับผม ก็ตัวราชาทะเลลึกผม ติดบทขยี้ไม่พอ <laughs> กระดูกหักสีทองอีกด้วยนะครับผม ulti แทงท็อปตายไปก่อนเลยนะครับ ไม่น่ารอดครับผม โดน passive ของแฟตประกายแสงนะครับ เด้งใส่นะครับผม ก็ทำให้พ่ายแพ้ไปนะครับผม เดี๋ยวขอลองท้าสู้คนนี้น่าจะโหดมากๆเลยนะครับผม คุณ G2 เนี่ยครับผม น่าจะจากเซิร์ฟเวอร์ 292 นะครับ ก็ท้าสู้หน่อยนะครับ ไม่น่าจะไหวนะครับผม ทีมผมได้เปิดก่อนนะครับผม แทงท็อปเปิดมาก่อน กาโร่เขา ulti มานะครับผม 2 ล้าน damage นะครับ หน้ากากหวานผมได้ ulti ใส่แทงท็อปฝั่งเขานะครับผม ได้ตายไปก่อนนะครับ แล้วก็คิงเขา ulti 3 ดาวนะครับผม โอ้โห ทีมผมตายไปตัวหนึ่งนะครับ โกเคสึ ulti มาอีก 2 ล้านนะครับ แรงมากๆนะครับผม โอ้โห อันดับบนๆมีแต่คนโหดๆนะครับ ตั้งแต่รวมเซิร์ฟเวอร์มา โหดจริงๆครับผม คาโล ulti มาอีกรอบนึงนะครับผม 1,500,000 damage นะครับ ตามมาด้วยคิงนะครับผม 1,200,000 นะครับผม ก็ ตัวด้วงผมตายไปแล้วนะครับ ดวงเขา ulti 3 ดาวอีกนะครับผม โอ้โห ulti 3 ดาวอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ 2 ตัว 3 ตัวเลยนะครับ โหดแบบสุดยอดครับ ทีมผมยื้อได้แค่ turn ที่ 3 นะครับผม ไม่น่า จะผ่านไปจากนี้แล้วนะครับ โอ้โห ทะลุเกาะมา ไม่ย่อท้อนะครับผม ยื้อ <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็แพ้ไปนะครับ ขอสู้อีกคนนึงแล้วกันนะครับผมเป็นคุณYKP นะครับผม เดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยแล้วกัน เพราะว่า ให้บิชคิงอยู่ด้านหลังน่าจะโอเคกว่านะครับผม แฟลชประกายแสงเปิดมาก่อนนะครับผม ตามด้วยแทงท็อปผมนะครับไถเปิดโล่ให้กับแถวหลังนะครับ โอ้โห คอมโบ กาโล ulti 3 ดาวนะครับ ยังโหดนะครับผม หน้ากากหวานผมปิดตัวแฟลชไม่ได้นะครับผม ก็ น่าจะแพ้ไปเองนะครับผม แทงท็อป ulti 3 ดาวด้วยนะครับ โอ้โห จบ turn แรกไหมนะครับนี่ โอ้โหดจริงๆนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ 292 เขาโหดกันขนาดนี้เลยนะครับผม โอ้โห กาโล ulti 3 ดาวนะครับผม ก็ทีมผมแพ้ไปนะครับ ก็คงจะมาไกลสุดได้แค่อันดับที่ 6 นี่นะครับผม เพราะว่าอันดับที่ 5 อันดับแรกเนี่ย โหค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะครับผม อย่างคุณเซโน่ที่มีด้วงที่โหดที่สุดนะครับผม แล้วก็คุณมหาเวไลนะครับ คุณ YKP คุณ G2 นะครับ อย่างโหดเลยนะครับผม แล้วก็คุณ IBA นะครับผม ทีมไหนที่เขามี คอมโบ 2 ประสานนะครับ ตัวกาโร่กับตัวแฟตประกายแสงเนี่ย ทีมผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ทางเลยนะครับผม ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็วันนี้ขอจบกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็มา ตี อันดับลานประลองให้ทุกท่านได้รับชมคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่า มีการปรับเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ มีแต่ คนโหดขึ้นเยอะมากนะครับผม มีคนโหดเพิ่มขึ้นมาแบบ พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็โหดแบบมากๆเลยครับ จากก่อนหน้าเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ 291 เดิมเนี่ย ยังมีไม่กี่คนนะครับผมที่ โหดๆนะครับ ผมก็สามารถขึ้นอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 ได้อยู่ แต่ณตอนนี้เนี่ย โอ้โห 5 อันดับแรกยังยากเลยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมค่อยๆเล่นไปเพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะครับก็ใจเย็นๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมก่อนจากกันไปผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับผมแล้วก็ผมดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับผมในส่วนนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ